สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า มาจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะพี่โยไปทำธุระมาแต่เช้ากับพี่นกยูงเนาะจันก็เลยเพิ่งกลับมาถึงบ้านแต่ว่าก่อนที่พี่โยจะไปทำธุระอะไรพี่โยก็ทำกับคงกับข้าวให้บ่าวเก่งมาจันมีทอดหมูเนาะที่พี่โยทำให้ห่อไป แต่วันนี้พี่โยมีปลาร้าผัดของแมรีมาบ้านนี่จ้ะเหลือแล้วก็ผักสดก็เลยเอามากินอีกนะจ๊ะนี่ ไปเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะช่วงเช้าข้าวเช้าเด้อจ้ะนี่ <laughs> นะ ปลาร้าผัดมันนี่ก็อร่อย อันนี้ก็น้ำพริกปลาพงปลาป่นของพี่โยเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะไม่มีอะไร มากนะจ๊ะ กระเจี๊ยบ นี่ กับปลาร้าผัดเมลี ปลาร้าผัดเมลีก็จะใส่ลูกโดดจะได้จ้ะ อันนี้เอาปลาร้าซับ แล้วก็ทอดจะไข่ผัดจะไข่ มากินข้าวด้วยกันจ้า วันนี้กับข้าวบาวเก่งตอนเช้าก็ไม่มีอะไรจ้ะ <laughs> แต่แต่ทอดหมูสามชั้นไปให้ โยก็ลุกมาทอดตอนเช้าเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะ ผักกระเจี๊ยบกับมันจะไม่หมดนะพี่โยชอบกินแบบสดๆเลยจ้ะ อร่อยดี ผักกระเจี๊ยบหรือมะเขือลื่นเลยจ้ะบ้านพี่โยก็เรียกมะเขือลื่น เนี่ยเป็นฟักของเกษตร ฟักกระถินนั่นแหละจ้ะ อาหารเช้านั่งกินคนเดียวเมลี่ก็ไปวัดนะจ๊ะไปทำบุญ แต่ว่าเขามีเทศมหาชาติก็เลยจะไปฟังเทศมหาชาติแต่ว่าเป็นก็วัดอื่นนะจ๊ะ พอดีพระอาจารย์ ชวนเมลี่ไปก็เลยมีรถรับส่งไปเมลี่ก็เลยไปนะจ๊ะ น้องแก้มต้องใส่ยังอยู่กับพี่สะใภ้อยู่พอพี่สะใภ้เขากะบายๆนะจ๊ะน่าจะมาหาพี่โยช่วงบ่ายเลยน้องแก้ม หมูทอดกับน้ำพริกปลาผงแซ่บจ้ะ พริกปลาผงนี่พี่โยก็ใส่น้ำปลาร้าได้จ้ะน้ำปลาร้าล้นที่ว่า ล้นการปลาตะเพียนตอนนั้นแหละ <laughs> ยังไม่หมดเลยจ้ะหม้อเนี่ย ผักกระติริมรั้วจ้ะ แต่นี่เป็นแบบฟักมันนะจ๊ะ จะได้วันนี้พี่โยไม่ได้ไปตัดอ้อยอีกจ้ะ <laughs> แต่ก็ถือว่าได้หยุดพักผ่อนไปเนาะเพราะว่าแต่ว่าพรุ่งนี้เราบ่าวเก่งก็ต้องหยุดนะจ๊ะเพราะว่าต้องไป อบรม ไปอบรมทำใบขับขี่จ้ะ มันเดี๋ยวจะเสร็จอร่อย ที่บ้านพี่โยก็กินง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะกินคนเดียวพี่โยกินง่ายๆแบบนี้แหละไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวาย มีน้ำพริกกับผักก็กินไป บ้านพี่โยไม่ได้เลี้ยงไก่แต่ตอนมีไก่มา ปลาร้าพัดแมรี่ก็อร่อยดี แต่ว่าทำเป็นชุดเป็นชุดให้น้องนี้ไปขายกับโรงงาน เดี๋ยวไปโยดูภาพกับเจี๊ยบสักหน่อย ผักเขาอ่อนดีจริงๆจ้ะนี่นะ โยหลางไม่ถึง กินแบบดิบๆก็อร่อยดีจ้ะ น้ำพริกปลาพงใส่น้ำปลาร้า นิดหน่อย มาแต่จ้ามากินข้าวด้วยกัน โยหาลูกโดดไม่มีเลย อันที่จริงพี่โยก็อยากจะ ตาแบบเผ็ดๆแดงๆแต่ว่ามันช่วงเช้าอยู่นะจ๊ะก็เลยยังไม่อยากกินอะไรเผ็ดๆท้องยังว่างอยู่ได้ ช่วงนี้ก็อากาศบ้านพี่โยช่วงสายๆนี่จะร้อนนะจ๊ะ แดดร้อนมาก
ได้เลยไหมครับ
แบบนี้ก่อน
มีอยู่ ยังมีอยู่ มีอยู่มีอยู่ลงไปเมื่อวานถาม
พอดีรถ ส่งน้ำแข็งมานะจ๊ะ ก็เลยพี่โยลุกไปดูว่ามีน้ำแข็งเหลือไหมยังเหลืออยู่จ้ะ ก็แต่ว่าแมรี่เพิ่งเอาลงเมื่อวาน อืม อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อกัน อิ่ม เดี๋ยวจะเมนูง่ายๆของพี่โยนะในแต่ละวัน ถ้าอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไปโรงพยาบาลพี่โยก็ซื้อ แกงถุงหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าสิบบาทแค่นั้นที่ไปกิน เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็พามานั่งกินข้าวเช้าช่วงวันหยุด ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า